บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบหก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong เลขที่ ศูนย์สี่สี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ <coughs> ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และ และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาติกะอาทิกาคาถา อาอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัมภปานีนังปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัมภปานีนังปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัมภปานีนังปานินางปูเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสะอิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจายันนุนะปมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติอทโขตาเทวตาเสยถาปินามาภลวาปุริโสสมิชิตังวาพหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันหังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมิเทวกายาสมาคตาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอทโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุ สมาทหังสุจิตตังอาตานุอุชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิขเหตวะอินทิยานิลคันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกปัจเจก อัทโข อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริขังอินทคีลังวหจามามิชเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคาตาเสนเตคมิสันติอปะอาปายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสัน โหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆาจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามันทานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ นามานิ เทว เทวะเทวตา อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตามัทานังหันโจสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวเยปิเตภิกขเวเอเห เยปิเตภิกขเวภาวิสันติอานาคตามาทานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาโยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมนสิกโรทาภาสีสสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถาภุมาตสัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสลินาโลมหังสัมพีสัมพุโนโอทาตามนัสสะสุทาวิปัสสนมนาวิลา พิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมติยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกยาภิกตาเตวิชานาทภิกโวเตจะอัตตปมะกลุง สุตวาพุทธศาสนังเตสัมปโตลุหุยานังอมนุสานะ อมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัทสตลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะ มัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสปาตุภูตาอหุตาจัสสพังอภิญญายาววกิตวานัจคุมตโตมติยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกยาภิกตาเตวิชานาถภิกโวเยวหังกิตาอิสามิคิทาหิอนุปุปโสสตสหัสสะ สัตตะสหัสสาวายะขาภุมากปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังชะสหัสสะชะสหัสสะเหมาวตายะขานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังสาทาคีลาติสหัสสะยะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสลัสสะสหัสสะยะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุรสวิเนสนัง พิญโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชคหิโกสุปคาสมิติวนาปุริมาทิสังทัตตละโถปัสสติคันธพนาธิปติมหาราชายสสิโสปุนตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง ทักขินันจันทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสติกุมันตานังทิปติมหาราชายสสิโสปุนตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุ ภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมจันทิสังราชา ราชาวิรูปักโขปสาทตินาคนังทิปติมหาราชายสสิโสปุนตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังอุตรัญจันทิสังราชา อุตรัญจะทิสังราชาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติ ยะขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตละโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรทละอุตรันอุตลังทิสังจตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทละมนาทังสุวเนกปิลวัตเวเตสัมมยาวิโนทัสสะอคุวจานิกาสถามยากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิหุโตสหจทานุกามเสโถจกินุคันทุนิคันทุจปานาโทปามโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจคันธโพนโรราชาจโนสัพโพอาคูปัจจสิโขเชวะติมพลุสุริยวัชสะเอเตจัตเยจราชานุคันธปัสสหราชุพิโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง อาถาคูนามัสนาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสะตละอาคูพยคาสายติพิยมุนาทัตตละถาจะอาคุนาคา อะถาคู นาภาสานาคาเวสาลาสหตาชะกากัมพลัสสะตะละอาคูปยคาสหยติปิยามุนาทัตตะลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวนโนมหานโคโสภะคะสัมพิติวนังเยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิสะปะคิวะ ปักขิปักขิวิสุทธาจักขุเวหายสะเตวนมัชฌปตาจินตลาสุปนนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคาราชานะมาสิสุปนโตเขมามะกสิปุนโทสันนะหะหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนนาสนามกังสุพุทธังชิตาวชิระเทนะสมุทังอสุราชิตาภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตย อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปฏิติทุติเต เวปะจิตติสุจิตติจะปหานาโทนมุจีสหสตตจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกะสนหิตเวสันในหิตวาภลิงเสนังลาหูภาธามุปาขมุสามโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุวลุนาวลุนาเทวาโสโมจยสสะสหเมตกรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายสเปนานันตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมดัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวสะเวนะทูจะเทวาสาลิจะอัสมาจะทุเวยมาจันหันสุวิสาเทวาจันทมคุปรคิตาสุริยสุวิสาเทวาสุริยมคุปรคิตานาคาตานิปุรคิตวาอาคูมันตวาลาหกาวาสุวาสุนังวาสโวเสโถสโกบาคปุรินทโททัสเสเตทัสสะกายตเป็นนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกโมภิกุนังสมิติวันนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมังคีสิขาเลวาลิทกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาชาธรรมาจะจุตาจะอเนชกาสุริยาลุสิลาอาคูอาคูวาสวนิสิโนทัสเสเตทัสสะกายสเป็นนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวันนังสมานามหาสมนามนุสามนุสุสมาธิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูระโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวันนางสุกากลุมหาอารุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทาตกายหาปมุขะอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาลากชามิสกาจยสัสสิโนทานายังอาคาปทุนโยโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสะกายสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวันนาเขมิยาตุติตายามากาทกาจยสัสสิโนสัมพิทกาลามาเสถาจตินามาจาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะกายสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวันนัง สัตเหเตเทวานิกายาสเพนันตวนิโนนามันวะเยนะอาคันถุงเยจัตเยจติสะสหปุวุทชาติมังคีละโอคาตินนะมานาสวังทะเขโมคตลังนาคันจันทังวาอิสิตาติตังสุภามาปรมโตจัปุนตาอิติมโตสาสนังกุมโลติสะโสจัสโสปะคะสมิติวนังสหัสภามโลกนังมหาภามาพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมกายโยยสัสสิโสทาเสทาอิสระอาคุปเจกวสัต วะสะวัตติโนเตสัญจมัชโตอาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกเตสินเทเทเวสมัมเคมาลาเสนาภิกามิปัสสกนะหสมันติยังอิทาคณตาปันตตะละเกนะปัตตะมุตุโวสมันตาปริวาริธรรมาโวมุจิทโกจินังอิติตถามหาเสนุกนะหเสนังอเปสยิปานินาตละมหจสลังกัตวานเพระวังยถาโวสโกเมโค ทานายันโตสวิชุโกตถาสุปจุทาวติสังโกโทอาสยังวเสตจะสพังอภิญญายาวะคิตมา วะวะคิตวะคิตวานะจักขุมาตโตมันติยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาลาเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาพุทธศาสนังวิตาลคีเว วีตาลาเกหิปะกะมงเนสังโลมปิชยุงสเพวิธิจะสังคามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสาวุเตหิสาวเกเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยาธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายปะละเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากาลักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะพัมมะชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุตทิอุตทินา อทินาทีชยชยาคคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสภีนาเคนาธนาคีปิสัจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยวรุณมุขสัตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากะละ ทินาคากุละคันทกชัยยะชัยยะคัญชคนนาตุลงสุกลภุชงสิหาพยาคาติปาชัยยะชัยยวรุณ มุ ขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณ สุทธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิไทยระชัยยะธรณีตะเลสทา สุชัยยาธรณีสารตินสารตินสทาชัยยะชัยยะราชาธิราช ชัยยะ ชัยยะ มังกลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยวรุณยักเขชัยยะชัยยะลัคเสสุลาสุรภุชะเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนาทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสชัยชัยยะชัยยะปาทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะลิหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุลหะโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรจะ กุเวโลวะลุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโลทัตตะละทะโกอัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะ สิทธิ สิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะละโมภวันตุเตชัยยะธโมจะสังโฆจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวันตุเตเอเต นะพุทธสา พุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธศาสิริมตวยังมรสะตปปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยะ ชัยยะ ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตวรัชโยโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาภามคณาเมสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตวรัชโยโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเห อินทะอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตวรัชโยโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา ชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโต สิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยโคสยามทิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินท ชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยโคสยามทิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาค คณามเหสิโน ชัยโยปิ พุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยโคสยามทิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชายันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังมิทโยโหหิชยันสุชยมาคะเลปราชิตาปาลังเกสีเสปทวิปเรอภิเสเก อภิเสเกสัพพพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมคลังสุ สุปะภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิตังมามจาริสุปทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักกินังปทักกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักกินาปทักกินานิกตวานาลบันตเตปทักกิเนเตอัทาลถาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเน สะอโลคา อะโลคาสุขิตาโหทาสหสัมเพหิยติพิสุนันตุโหนโตเย เทวาอสมิงฐาเนอธิคตาธิคายุตาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัตตวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขัง จิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธัมมานิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาส สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากปินทิกัสสะอาราเมอาราเมตันตละโขภิกขเว ตันตละโขภควาอภิกขุภา ภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมสัพเพธัมมาสัพเพสังขา สัพเพสังขาราอนิจจติตัง ตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติอภิสัมพุชิวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติอภิสัมพุทิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติ ปัญญาเปติ ปัญญาเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติ ปัญญาเปติ ปัญญาเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมโวจะภควะอัตตมนา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตัง นานวาคเมยะ นะปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะ ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อปัตตะ ตัจจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง อสังกุปปัง ตังวิทามนุภลุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง เป็นธรรมเป็น แจ่มแจ้ง ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนา เพราะ การผัดเพี้ยนจากมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคาติเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ว่าเป็นผู้ เป็น ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณาสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป สัพเพสัตสัพเพสังขารา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาสัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุวะอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนมรณะปริปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิอนิยตัง ความตายของเราเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอะยัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อายังกายโย อาจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ อภิน อธิเสสติ จักนอนทับปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน ความเกิดขึ้น ความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปปัสสโมสุโข ความความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตา มะรันติ จะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสะเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมะริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิสุสลังกัมมังสัมเพหิภเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิตาเน อธิคาตาธิกา อธิคาตาธิคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพนิสัพเพปิตาสัพเพยขะสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ อาจาริ อาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสา สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา บทสวดปันติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิเนทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสติงกโลนเตทาวิหารมันทะเลติราช วิหารมันทะเลเถราจมาชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุบาสกอุปาสกา ทานะปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสระสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอัฏฐสัมภวะสังเสทัชตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัมเพปิทุกขสะกะโลนะตุสังขยัง ถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมทัลลาจะปุคละโห จะปุคลาสังโฆโหตุสัมมังโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนมา ธัมเมระยะปเวทิเตปสันนาหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทานังปวัชชันโตกาเลเทโว วุฒิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมธานิมาตาปิตาจะอัตระชังละขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราช เอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปตาจนิพยา ทุกจะนิ ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภาตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติติยา สิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาฉันตุเทวตาคตาบทสวดบูชาหลวงบทสวดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง สุมังคลังรักขันตุสัพพทาสัพพ ธัมมานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะระขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพลังอาหันตนาจเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพลังหันตนาจเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong ได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งผลบุญนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong นางสาวปานีแย้มประยงนายวันชัยกาลภาพเด็กหญิงณัชชาแย้มประยงนายศักดากาลภาพให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอ ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ขอ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ